สวัสดีค่ะวันนี้เราจะพาทุกคนมาดูคุณวุฒิการศึกษาที่ตรงตามคุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่งของเจ้าพนักงานสาธารณาสุขปฏิบัติงาน 1. ได้รับประกาศนียบัตรทางการสาธารณาสุขการพยาบาลโภชนาการการแพทย์แผนไทยซึ่งมีระยะเวลาการศึกษาไม่น้อยกว่า2ปีต่อจากมัธยมศึกษาตอนปลายที่ศึกษาวิชาสามาัญหรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกัน สองได้รับประกาศนียบัตรทางการสาธารณาสุขการพยาบาลโภชนาการการแพทย์แผนไทยพยาธิวิทยาเซลล์วิทยาซึ่งมีระยะเวลาการศึกษาไม่น้อยกว่า3ปีต่อจากมัธยมศึกษาตอนปลายที่ศึกษาวิชาสามัญหรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกันสามได้รับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือเทียบได้ไม่ต่ำกว่านี้ในสาขาวิชาหรือทางการสาธารณาสุขโภชนาการการแพทย์แผนไทย เกิจฉุกเฉินเงินเดือนที่จะได้รับ9,440บาท1 8 8 0บาท11,510บาทตามลำดบับ สำหรับเพื่อนคนไหนอยากรู้ว่าแต่ละตำแหน่งต้องใช้คุณวุบุติอะไรบ้างที่ใช้สมัครสอบพร้อมเนื้อหาที่ออกสอบปีล่าสุดทางเราจะมีอ e ีบุ๊กฟรีที่ได้รวบรวมข้อมูลเอาไว้ให้แล้วพร้อมยังมีหนังสือแนะนำของแต่ละตำแหน่งให้เพื่อนๆได้ไปซื้อมาอ่านกันอีกด้วยสามารถขอได้ที่ Facebook Page b เอ e x ซ m โดยทำการกดติดตามทั้ง Facebook Page ช่อง YouTube และ TikTok เพื่อเป็นกำลังใจให้เราแล้วแคปเจอร์หน้าจอส่งมาที่ Facebook Page เพื่อขอรับอ e ีบุ๊กได้เลยนะคะ